ก็คือประจำเดือนไม่ค่อยจะมาประจำ แล้วที่สำคัญเนี่ย เจ็บเต้านมแต่ไม่ได้ท้อง
เดี๋ยวเรา ถ้าเกิดว่าไม่เคยมีอะไรจริงๆนะคะ ไม่เคยมีเซ็กเลยนะคะ ก็ไม่ท้องอยู่แล้ว คนเราไม่ได้มองตากันแล้วท้องเนาะ
<chuckles> ค่ะ
เราต้องมีการมีเพศสัมพันธ์มีการสอดใส่
ดิฉันอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ น้ำหนัก ห้าสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ประจำเดือนเนี่ยไม่ค่อยมาตรงวันค่ะ บางทีก็ข้ามเดือนก็มี เป็นไปได้ไหมคะว่าเกิดจากความเครียดแล้วก็นอน นอนดึกด้วย ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยกินยาคุมกำเนิดเลยค่ะ เออเขาบอกว่าแต่ก็ไม่ได้ท้องนะคะ
ค่ะ
ที่ประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติเนี่ย หรือว่าหนูจะเป็นหมันไหมคะ คือรู้สึกกลุ้มใจคิดไปหลายอย่างเลยนะคะ ช่วงนี้หนูก็รู้สึกเจ็บเต้านมด้วย
ค่ะ
แล้วก็เจ็บที่หัวนมด้วยค่ะ
อืมอืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เป็นแบบ แบบนี้ สอง อาทิตย์แล้ว สาเหตุมันเกิดจากอะไร
ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งมีประจำเดือนนะคะ แรกๆเลยเนี่ย อ่า โอเค มันอาจจะ เอ่อ มาไม่สม่ำเสมอได้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราแบบมีประจำเดือนมาอย่างน้อยแบบ สาม ปี สี่ ปีแล้ว มันควรจะมาสม่ำเสมอแล้วเนาะ ซึ่งปกติก็คือมาประมาณทุกเดือนนะคะ หรือว่าแบบเอ่อ
ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า วัน นั่นหมายความว่าบางคนเนี่ยรอบเดือนอาจจะมาเร็วนะคะ เออ หรือบางคนก็อาจจะมาช้าหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเรื่อง เอ่อ เป็นปกติที่ คืออาจจะไม่ได้มาแบบ สามสิบ วันเป๊ะๆ อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะบวกลบได้นิดหน่อยนะคะ
อืม ๆ
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ประจำเดือนเราไม่มาเกิน สาม เดือนนะคะ อันนี้หมอแนะนำให้ไป
ค่ะ
เอ่อ หาคุณหมอนะคะ โอเค อันดับแรกที่เราจะต้อง เขาเรียกว่าตรวจก่อนก็คือว่าไม่ ว่าท้องหรือเปล่าเนาะ อ่า ถ้าเกิดว่าไม่เคยมีอะไรจริงๆนะคะ
อืม
ไม่เคยมีเซ็กเลยนะคะ ก็ไม่ท้องอยู่แล้ว คนเราไม่ได้มองตากันแล้วท้องเนาะ
<chuckles> ค่ะ
เราต้องมีการมีเพศสัมพันธ์ มีการสอดใส่นะคะ ถึงจะท้อง มีโอกาสที่จะท้องได้นะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่ได้ท้องนะคะ แล้วก็ประจำเดือนไม่มา เอ่อ เกินสาม
ค่ะ
เดือนนะคะ ไปให้คุณหมอตรวจหน่อยนะคะ ไปให้คุณหมอสูตินรีตรวจนะคะ ตรวจภายในนะคะ ตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูว่า เอ๊ะ มันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า หรือคุณหมอเขาอาจจะมีการเจาะเลือดตรวจนะคะ ดูเนาะ
ค่ะค่ะ
ทีนี้เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะ บางคนอาจจะคิดว่าแบบ โอ้ ไม่มีประจำเดือนดี ไม่มีเลย ชอบ สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน
<chuckles>
ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ดีค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้นะคะ เยื่อบุมดลูกของเราอะค่ะ มันมีความหนา นี่พอมันหนาตัวมากๆค่ะ
อืม
มันมีโอกาสที่มันจะเปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์ที่มันผิดปกติได้นะคะ อาจจะเป็น
อ๋อ
แบบทำให้หนาตัวผิดปกติ หรือว่ามีโอกาสที่มันจะเป็นพวกมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีประจำเดือนกันสามเดือนนะคะ ให้ไปพบคุณหมอค่ะ คุณหมอเขาก็จะอัลตราซาวด์นะคะ ตรวจภายใน แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ เขาก็จะให้ยาแหละ ให้ยาปรับฮอร์โมนให้มันมีการเหมือนแบบ เอ่อ เยื่อบุอะค่ะ มันหลุดออกมานะคะ ให้มีประจำเดือนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราต้องหาสาเหตุนะ แล้วก็อาการที่บอกว่า เอ๊ะ มีคัดตึงเต้านมนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่เอ๊ะ
ค่ะ
ประจำเดือนใกล้จะมาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นได้ เพราะว่าก่อนที่จะมีประจำเดือนมาค่ะ บางทีมันอาจจะมีการเจ็บนะคะ คัดตึงเต้านมอันนี้ได้เป็นเรื่องปกตินะคะ สุดท้ายแล้วก็คือ ถ้าเกิดว่ามาไม่สม่ำเสมอไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าไม่มาเกินสามเดือนต้องไปพบคุณหมอค่ะ อืม
ค่ะ ค่ะ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร